นี่คือ ASUS Chromebook CX สามสี่ Flip ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าการมี Chromebook สักเครื่องหนึ่งจะทำให้เราสนุกขนาดนี้ทุกคน ไม่ใช่แค่การมาเล่นเกมแบบนี้เท่านั้นนะคะ แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้เองยังมาพร้อมกับบานพับ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังมาพร้อมกับปากกาสไตลัสในตัวนะ คุณสามารถจะดึงออกมานะคะ แล้วก็เอามาเขียนนะมาจดบันทึกได้เลย เจ้าเครื่องนี้น่าสนใจแล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างวันนี้อุ้มมาเล่าให้ฟังกันเลย และสิ่งแรกที่ประทับใจมากๆนะคะ ก็คือความเป็น Chromebook นั่นเองค่ะ Chromebook เนี่ยมันจะรันด้วย ChromeOS นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้งานนะแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยที่คุณใช้งานบนแท็บเล็ตหรือว่ามือถือ Android ได้เหมือนกันเลย ยกตัวอย่างนะง่ายๆนะคะ คุณสามารถจะเข้า Play Store นะคะ ที่หน้าตาปกติที่เราคุ้นเคย คุณสามารถลงแอปพลิเคชันต่างๆนะคะเนี่ยเลือกเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราชื่นชอบลงได้เหมือนกันเลย และความที่มันเป็นไฮไลท์แบบนี้คืออะไรอ่ะดูนี่นะคะ อุ้มเนี่ยชอบใช้งาน Netflix มากแล้วอุ้มเนี่ยก็หานะคะเอ่อ Laptop สักตัวหนึ่งที่สามารถเอาขึ้นเครื่องแล้วดาวน์โหลดได้ทุกคน ตัวนี้มันดาวน์โหลดได้นะคะ คลิปไหนที่คุณต้องการเอ่อดาวน์โหลดไว้แล้วเอาไปดูบนเครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ หรือว่าจะเป็น MacBook อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ตัวนี้สามารถทำได้นะคะอ่ะเดี๋ยวอุ้มให้ดูแล้วกันนี่คือคลิปที่อุ้มเนี่ยลองทำการดาวน์โหลดไว้ แล้วหน้าจอดูดีมาก เออหน้าจอดูดีมาก แล้วเราสามารถนะคะที่จะขยายปุ๊บให้มันเต็มจอแบบนี้เห็นไหม อันนี้เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนปกติใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติเราดูแบบ Netflix ใช่ไหม ถ้าเราขยายขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเต็มจอแบบนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว อัตราส่วนเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อสิบ นะคะ คุณสามารถที่จะเอ่อทำงานได้สบายๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะดาวน์โหลด CapCut มานะคะ เพื่อทำการตัดต่อก็ได้เช่นเดียวกัน อุ้มให้ฟังเสียงนิดนึงแล้วกัน อันนี้อุ้มเปิดเสียงดังให้สุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบเสียงที่เป็นนี่ Harman Kardon นะคะ รับรองว่าเสียงเนี่ยดังกระหึ่มแน่นอนนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาแบบนี้ด้วย อันนี้คือข้อดีสุดๆไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวอุ้มหรี่เสียงนิดนึงให้ดูภาพกันนะคะ ภาพเนี่ยมีความคมชัดนะคะ แล้วก็สีสันเนี่ยถือว่าแสดงผลได้สวยงาม คุณจะไปรับชมคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ดู YouTube ดู Netflix วิว วิวก็โหลดได้นะทุกคน ดีใจมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเหมาะนะคะกับสายซีรีส์หรือว่าจะเอาไปเล่นเกมบนเครื่องนะคะ ได้จอใหญ่ๆแบบนี้เลย เมื่อกี้นะคะพูดถึงเรื่องการเล่นเกมไปแล้วมาโชว์เล่น Summoner Wars เนี่ยบนจอ สิบสี่ นิ้วแบบนี้ให้ดูกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูคือนี่เลยอุ้มตั้งค่านะคะกราฟิกนะ เราสามารถจะเลือกความละเอียดนะคะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ แล้วก็ตั้งค่าสเกลเนี่ยเป็นแบบเล็กได้ แปลว่านะคะคุณก็สามารถจะ control ต่างๆ แล้วก็ตัวนี้รองรับ multi-touch นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคุณนะคะทำการเดินแล้วก็ปล่อยอาวุธนะคะ เลือกปล่อยไอเทมต่างๆ คุณเล่น RoV นะคะ คุณก็สามารถเล่นได้ คุณเล่นเกม Speed Drifter นะที่เป็นเกมรถแข่งก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะ position ที่อุ้มว่าเล่นเกมแล้ว work มากนะคะ ก็คือนอนแบบนี้ หรือคุณจะตั้งขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แบบนี้แล้วก็เอามือเนี่ยทำการจับแบบนี้ก็ถนัดดีนะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นอกจากเรื่องของกราฟิกแล้วนะคะอ่ะคุณดูรายละเอียดนะคะของภาพต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สวยงามดีนะ สวยงามมากๆเลย ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ชิปเซ็ตของเขานะคะจะเป็นนะ Intel Core ไอ ห้า นะคะ Generation ที่ สิบสอง นะ รวมทั้งค่ะยังมีนะกราฟิกที่เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี อีกด้วยค่ะสำหรับนะคะเรื่องของ RAM นะตัวนี้เนี่ยให้ RAM มา แปด กิกนะคะ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของความจุนะตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเล่นได้ลื่นไหลเป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีความคล้ายนะหรือว่ามีความใกล้เคียงนะคะ กับนะการเล่นเนี่ยในมือถือของคุณเนี่ยสุดๆนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีมากลื่นไหลจริงๆนะ อันนี้เนี่ย confirm เลยนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเราก็อยากได้เสียงที่มันดังออกมานะคะ แล้วก็คุณภาพดีใช่ไหมอันนี้ก็เลยตอบโจทย์นะคะ บางทีเนี่ยอุ้มก็จะเล่นแบบนี้ค่ะ อุ้มจะตั้งขึ้นมานะ อุ้มจะตั้งขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วก็นั่งทำงานไปนะคะ และตัวนี้ก็ตั้งนะ ดูเกมไปนะคะ หรือว่าเอาไว้ดูสคงสคริปต์เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอบโจทย์จริงๆเรื่องต่อไปนะคะที่อุ้มประทับใจเลยค่ะ เป็นเรื่องของพอร์ตต่างๆที่ให้มาครบถ้วน และคีย์บอร์ดที่มันเป็น full keyboard นะคะ ลองนึกภาพนะว่าถ้าเรานะคะมีแท็บเล็ต Android สักเครื่องหนึ่งเนาะ แต่ว่ามีตรงนี้เข้ามานะคะ ก็จะช่วยทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้น มาดูรอบตัวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ สีนี้คือสีนะคะ สีเทาเนี่ยสวยงามเลย มีโลโก้ ASUS อยู่ตรงกลาง มีโลโก้ Chromebook นะคะ อยู่มุมซ้ายบนตรงนี้ แล้วก็นะคะด้านล่างก็ทำออกมาได้ดูแข็งแรงดูดี น้ำหนักตัวเครื่องไม่ถือว่าเบามากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะ ด้วยความที่ระบบบานพับของเขาเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ อุ้มเปิดเข้ามาด้านในเนื้อแบบนี้นะคะ คุณจะเจอกับนี่เลยตัวคีย์บอร์ดใช่ไหมตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ค่ะมีข้อดีมากๆเลยนะ ก็คือคีย์บอร์ดอันนี้เป็นแบบ full scale คุณสามารถพิมพ์นะคะ ได้ถนัดมือมากๆ แล้วก็มีไฟนะคะมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำงานนะคะ ในเวลากลางคืนแฟนคุณนอนแล้ว คุณก็ยังสามารถใช้งานเครื่องนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไฟที่ตัวคีย์บอร์ดมาให้ พิมพ์ได้ถนัดมือดีนะคะ แล้วก็มีปุ่มลัดต่างๆ คุณใช้งานได้ตามปกติเลย trackpad นะคะ ก็เป็นแบบ full trackpad เช่นเดียวกันนะ คุณสามารถกดนะคะ ที่บริเวณตรงนี้เพื่อคลิกนะคะ เลือกนู่นนี่นั่นได้ เนี่ยสมมติคลิกนะคะ เลือกปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาใช่ไหมหรือว่านะคะคุณจะใช้นิ้วเนี่ยในการจิ้มเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าระบบเสียงเนี่ยเป็น Harman Kardon นะ คุณภาพเสียงเนี่ยดีใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะกดนะเพื่อจะล็อกตัวเครื่องนะคะ มีระบบล็อกมาให้ ทีนี้ค่ะอุ้มพามาดูนะคะ ตัว Ergo Lift นะคะ สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าตรงบานพับนิดนึงละกัน เออเวลาที่เรานะคะปรับใช้งานถ้าเราใช้เนี่ยปล่อยปกตินะคะ เราก็จะตั้งดูนะคะแบบนี้เนาะก็คือเป็นทรงที่เป็นโน้ตบุ๊กปกตินะคะ เต็มรูปแบบเลย หรือว่านะคะคุณจะพับนะจอลงมาให้เป็นเต็นท์แบบนี้ เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะตั้ง present งานก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าคุณนะคะจะพับลงมาเลยนะ เหมือนที่อุ้มเล่นเกมให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะ ก็แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยทำงานแบบไหนนะคะ แล้วก็ต้องการใช้งานในรูปแบบไหนนั่นเอง ไปต่อที่เรื่องของพอร์ตกันบ้างนะคะ มุมซ้ายของตัวเครื่องด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ พอร์ตจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นปากกา stylus นะคะ พร้อมกับชาร์จปากกาในตัว มีพอร์ตนะคะ ยู เอส บี Type C มาให้ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ รูเสียบหูฟังค่ะ และสามารถจะใส่ Micro เอส ดี card ได้ จบเลย ไม่ต้องพกอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เปลี่ยนมาดูด้านขวากันบ้างค่ะ ด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพอร์ตนะ อันนี้เนี่ยมี Kensington Lock มาให้นะคะ ยู เอส บี Type C อีกหนึ่งพอร์ตค่ะ ยู เอส บี Type A หนึ่งพอร์ต มีปุ่มนะคะ อันนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็มีปุ่ม power มาให้ตรงนี้ ก็เรียกว่าพอร์ตเนี่ยให้มาครบเนาะ ถ้าใครนะคะต้องการเอาไปใช้งาน Presentation นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสายตากล้องเนาะ เอาไอตัวแบบ micro เอส ดี card มาใส่แบบนี้ก็ตอบโจทย์ใส่นะคะ เสียบหูฟังเนี่ยคุยงานได้สบายๆเลยงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ เรื่องของปากกา stylus กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ปากกา stylus ตัวนี้นะคะ จะชาร์จเข้ากับพอร์ตชาร์จนะที่อยู่ด้านข้าง ชาร์จประมาณ สิบห้า วินาทีนะคะ ก็ใช้งานต่อได้ประมาณ สี่สิบห้า นาที คุณจะใช้งานปากกานะคะ ร่วมกับนะตัวแอปพลิเคชันที่คุณดาวน์โหลดมา หรือว่านะคะคุณจะใช้งานเนี่ยร่วมกับนี่ค่ะแอปพลิเคชันที่ตัวเครื่องเนี่ยมีมาให้นะคะ ตรงนี้คุณสามารถจะ create note ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลอง create note ให้ดู จริงๆเนี่ยอุ้มทำการ create เนี่ยไว้พอสมควรแล้วนะคะอ่ะลองดูอันนี้เนี่ยอุ้มให้พี่บีมลองวาดรูปให้นะคะ โดยใช้ปากกานี้แหละ ก็วาดได้โอเคนะคะทำออกมาได้สวยงามเลย คุณสามารถจะลงสงลงสีอะไรแบบนี้ได้ แล้วถ้าเป็นการเขียนนะคะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ลายมืออุ้มเละนิดนึงนะ แต่ว่าจะสาธิตให้ดูนั่นเองค่ะ เราสามารถจะวางมือนะคะ ไว้บนเครื่องได้เลย แล้วทำการเขียนนะคะ จะทำการเขียนฟึบฟึบฟึบแบบนี้นะคะ ตัวปากกาถือว่าโอเค แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ติดนิ้วมากนะคะ หรือว่าเวลาที่เราจะหลดปากกาลงไปเนี่ย อาจจะมีจังหวะที่แบบงงๆบางทีนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย คุณก็สามารถทำการเขียนนะคะทำการเขียนได้สบายๆแบบนี้นะคะ แต่หรือว่าคุณอาจจะใช้แอปพลิเคชันอื่นๆนะคะในการจดบันทึกนะคะ หรือว่าวาดรูปได้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะผมอยากจะพามาดูเรื่องของความลื่นไหลของการใช้นะคะ ยู ไอ ที่เป็น Chrome โอ เอส นิดนึง อันนี้เนี่ยเราเป็น position ปกตินะคะ ในการใช้งานใช่ไหมทีนี้ค่ะ ถ้าอุ้มเนี่ยสลับนะคะ มาเป็นทรงที่เป็นแท็บเล็ตนะ ปึ๊บแบบนี้ปุ๊บนะคะ สังเกตดูว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคืออุ้มสามารถสไลด์นิ้วขึ้นมาได้เลย อันนี้เนี่ยจะเป็นคล้ายกับหน้าตานะคะของหน้าแท็บเล็ตของเราใช่ไหมทีนี้ค่ะถ้าอุ้มสไลด์นิ้วเนี่ยมาไว้ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเจอกับแอปพลิเคชันที่ทำการเปิดค้างอยู่ เราสามารถจะลากนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเอา Google Chrome นะคะมาไว้ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเนี่ยขอเป็นอะไรดีเป็น YouTube ได้ไหมเป็น YouTube ดีกว่านะคะ เพื่อจะดู YouTube เนี่ยไปพร้อมกับใช้งาน Chrome และเรายังสามารถเลื่อนนิ้วตรงนี้นะคะปึ๊บเพื่อปรับ position ให้ฝั่งนี้ใหญ่นะคะ ฝั่งนี้เล็กได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าอุ้มนะคะ เอาแบบที่เป็น YouTube เนี่ยเต็มจอแบบนี้ อันนี้คือเปิดในแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ว่ายังมีข้อดีมากๆเลยค่ะ ก็คือเวลาที่คุณใช้นะตัว Chrome นะคะ คุณจะสามารถลงนะ extension เนี่ยได้มากกว่าเวลาที่เราใช้แท็บเล็ต แปลว่าอะไร เราสามารถจะลง ไลน์ นี่คุณสามารถใช้งาน ไลน์ ได้นะคะ ใช้เป็น คิว อาร์ code login นะ แล้วก็ใช้นะคะตัวมือถือของเราเนี่ยทำการสแกนนะ คุณก็เล่น ไลน์ บนนี้ได้ เออ อันนี้มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้งานแท็บเล็ตอื่นๆนะคะ ที่เป็น Android มันไม่สามารถลง ไลน์ ได้นะ อันนี้เนี่ยลงได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปลบนะข้อมูลของตัวมือถือนะคะ ก็ใช้งาน ไปพร้อมๆกันได้เลย คุณจะเลือกใช้งานนะคะในรูปแบบนี้ก็ได้นะ หรือว่าคุณจะเข้านะคะในส่วนที่เป็นเว็บไซต์ เช่นสมมุติ Facebook นะคะ คุณจะเลือกเปิดเนี่ยในแอป Facebook ก็ได้ หรือว่าคุณนะคะจะเลือกนะเข้านะคะใช้เว็บไซต์ใช้เนี่ย Google Chrome นะคะ แล้วก็ทำการเปิดเนี่ย Facebook เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้เป็น Desktop เนี่ยปกติเลย ซึ่งอุ้มว่าเนี่ยมันใช้งานได้ดีกว่านะคะ นอกจากตัว Extension นะคะที่เป็น ไลน์ แล้วนี่เลยยังมีอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยในส่วนที่เป็น Microsoft สามหกห้า นะคะ ถ้าคุณต้องการเปิดไฟล์ Presentation นะคะ อื่นๆเนี่ยก็มาเปิดตรงนี้ หรือว่าจะใช้งานในส่วนที่เป็น Google Workspace นะคะ ได้หมดเลยนะ มีสไลด์มีอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกใช้งานได้ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้งานของคุณมากกว่า แล้วก็ตัวนี้เองนะคะยังมีกล้องเนี่ยสำหรับใช้งานนะคะ เว็บแคมนะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ มีม่านปิดมาให้ ถ้าสมมุติเนี่ยอุ้มเลื่อนนะคะ มาเป็นจุดแดงๆแบบนี้แปลว่าปิดแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะคะว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยจะมาเห็นเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับไมโครโฟนเนี่ยถึงสองตัวนะคะ แล้วก็ระบบเนี่ยตัดเสียงรบกวนด้วย เรียกว่าออกแบบมาสำหรับคนที่แบบใช้งานประชุมอะไรแบบนี้ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับตัว Chromebook เครื่องนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าเราจะล็อกอินเนี่ยผ่าน Google นะคะ ทั้งระบบเองเนี่ยมันก็จะดึงข้อมูลจาก Google ของเรามานะคะ ไม่ต้องมานั่งล็อกอินใหม่ให้ยุ่งยาก และสำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเดตแบบ โอ ที เอ นะ รวมทั้งนะคะ มีระบบป้องกันไวรัสเนี่ยที่มากับตัวเครื่องอีกด้วย ไม่ต้องลงเพิ่มค่ะ ที่สำคัญใครที่กังวลนะคะ เรื่องของแบตเตอรี่นะ เครื่องนี้เนี่ยเขาเนี่ยใช้งานได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ คุณสามารถใช้งานได้แบบเต็มวันเนี่ยสบายๆ รวมทั้งนะคะ ก็ยังมีเรื่องของประกันต่างๆค่ะตัวนี้เนี่ยบริการซ่อมฟรีนะคะ ถึงที่เนี่ยสามปี แล้วก็จะได้นะคะ Global สาม Year Warranty อีกด้วย แล้วก็จะครอบคลุมนะคะ การรับประกันเนี่ยทั่วโลกเลยถึง สาม ปี แล้วก็จะมีนะคะประกันอุบัติเหตุเนี่ยเพิ่มให้ใน หนึ่ง ปีแรกอีกด้วย เรียกว่าที่ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์หลายๆคนนะที่ต้องการใช้งานนะคะ ในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่านะคะ คุณจะใช้งานในมุมที่เป็นการทำงาน การเล่นเกมนะคะ หรือว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าเหมาะสมมากๆเลยสำหรับอุ้มเองค่ะ อยากได้รีวิวแล้วก็อยากได้แล้วนะคะ รู้สึกว่าเหมาะสำหรับอุ้มเช่นเดียวกันนะ ในการนำไปใช้งานในชีวิตจริงนะคะ ในรูปแบบต่างๆ วันนี้นะคะอุ้มขอฝากนะเจ้าเครื่องนี้ค่ะสำหรับตัว ASUS Chromebook CX34 Flip นะคะ ไว้ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแบบอุ้มเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ